สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง New Entry 1414 อีกครั้งนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ ผมดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้รับรถแล้วนะครับ บรรยากาศในการรับรถจะเป็นยังไง รถตัวจริงจะสวยแค่ไหน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ขออนุญาตพี่ที่เขามาส่งรถในการถ่ายทำแล้วนะครับ ครับสำหรับในคลิปนะครับก็เป็นขั้นตอนของการนำรถมาส่งให้เรานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อเรามาก่อนนะครับว่าเฮ้ย เขาจะเอารถมาส่งเราวันไหนเราสะดวกไหมอะไรอย่างนี้ครับ คือลูกค้าเนี่ยสามารถ ไปรับรถได้ที่ศูนย์เองกับให้เขานำรถมาส่งให้ยังที่ที่เราอยู่นะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆครับ จากในคลิปนะครับก็ พี่เขาเพิ่งไปส่งลูกค้ามาประมาณ 3-4 คันนะครับที่เขาบอกผมมานะครับ ก็ วันนี้ก็ได้เห็นรถจริงๆแล้วตัวจริงรถตัวจริงสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆก็เป็นสีที่ผมชอบมากๆด้วยสีดำนะครับ แล้วก็มีคำถามจากเพื่อนๆนะครับเข้ามาใน inbox ของ Facebook ผมนะครับว่า เอ้ยเราใช้ระยะเวลาในการจองเนี่ยแล้วก็รับรถเนี่ยกี่วันนะครับ ผมขอให้ข้อมูลเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ ก็ผมเนี่ยได้ไปจองรถเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2565 ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้รับรถในวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆก็คือ 9 วันเท่านั้นเองครับ รถ ก็จะซีลมาอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็ซีลมารอบด้านเลยครับซีลมาทั้งรอบคันเลยนะครับ สำหรับรุ่นที่ผมเลือกมานะครับก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับยี่ห้อ niu รุ่น NQI GTS 2022 นะครับซึ่งเป็นตัวที่ปรับปรุงนะครับ พัฒนานะครับจากรุ่น NQI GT Sport นะครับ หลังจากที่พี่เขา unpack รถให้เราเสร็จนะครับเขาก็จะสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้เราได้ชมกันนะครับ อันนี้เขาไขที่ใต้เบาะนะครับก็จะมีตัว starter kit ก็คือกล่องเครื่องมือแถมมาให้เรา1กล่องเล็กๆนะครับ ซึ่งภายในก็เป็นไขควงนะครับ เอาไว้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่มาให้เรา2ก้อนนะครับ ก้อนแรกจะอยู่ที่ใต้เบาะคนขับ ส่วนก้อนที่2เนี่ยก็อยู่ที่ ที่วางเท้านะครับ ที่เขากำลังไปเอาตัว Dual Charger นะครับ แล้วก็ ตัว Charger รวมถึงกุญแจสำรองนะครับมาให้เรา นี่นะครับเป็นกล่องกุญแจสำรองนะครับ1ดอก แล้วก็มี User Manual มาให้เราคู่มือการใช้งานนะครับ กล่องสีดำสวยงาม ส่วนกล่องสีน้ำตาลเป็นกล่อง Dual Charger นะครับ ต่อมาเขาจะสาธิตวิธีการปลดล็อกรถให้เราดูครับ แล้วก็แสดงวิธีการ ว่ารถจะใช้งานเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ พอปลดล็อกปุ๊บเราต้องกดปุ่มสีเขียวเพื่อให้รถเนี่ย ready คือพร้อมสำหรับใช้งานนะครับ เราถึงจะบิด คันเร่ง นะครับ แล้ว มอเตอร์ถึงจะหมุนครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงมอเตอร์ด้วยครับ มีกำลังวัตต์ที่มากขึ้นนะครับ ส่วนหน้าจอโห ขอบอกเพื่อนๆเลยว่าหน้าจอสวยงามมากจริงๆนะครับ มี 3 โหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีโหมด Dynamic Sport แล้วก็ e-Safe นะครับ มาดูกันที่ไฟบ้างครับ ไฟเป็น LED นะครับ ซึ่ง ขนาดผมเปิดเทสกลางวันเนี่ยยังสว่างมากๆเลย ตอนกลางคืนนี้ต้องสว่างสว่างมากๆแน่ๆเลยครับ ตัวไฟเลี้ยวก็สวยดีครับ มีเสียงด้วยนะฮะ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ทั้งหมด 11 เสียง แต่ว่าผมก็คงจะใช้เสียงที่ เป็นค่าตั้งต้นมาให้ก็เป็นเสียง Squid Game ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูซีรีส์เรื่อง Squid Game ใน Netflix นะครับ สำหรับแต่ก็ดังเลยครับ ดังกังวานเลยฮะ หน้าจอสวยจริงๆครับ ยอมรับเลย แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ ผมสัมผัสได้เลยว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เกรดดีมากๆนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า niu รุ่น NQI GTS 2022 นะครับ ราคาอยู่ที่ 124,900 บาท ในวันรับรถนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาเอกสารมาให้เพื่อนๆเซ็นนะครับ ก็จะมีเอกสารการรับรถนะครับ การตรวจสอบรถว่าที่เขานำรถมาส่งเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรนะครับ มาส่งเราบ้างกี่รายการนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆตรวจสอบรถแล้ว โอเคกับ สิ่งที่ได้รับก็เซ็นรับสินค้าไปในวันนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ค่าจอง จดทะเบียนนะครับ 1,800 บาทนะครับ อันนี้ผมก็จ่ายกับเจ้าหน้าที่เขาไปล่วงหน้าก่อนที่จะมาส่งรถแล้ว ซึ่งการจดทะเบียนนะครับ
นะครับ
ก็ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าต้องใช้ระยะเวลาอีก 3-4 เดือน เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบการรีวิวการรับรถไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาติดตามชมกันใน EP หน้านะครับ ผมจะมารีวิวสเปคเต็มๆของเจ้ารถตัวนี้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ